สายสีแดงนะเออ วันใหญ่
ขวานใหญ่สองมือใช่ไหมไม่เอาโล่
เออ ใช่ damage to the king
เออ
แรงอยู่ท่าเดียวอะ
เออ เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับมากลับมาเอ้ยสกัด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 เร็วสกัดเร็ว เอา
เฮ้ย ท่าอะไร
สุ่มสุ่ม
ยูสเมส
โอ้ปูยักษ์มา
ยิงปะหรือว่าฆ่าบอสไปเลยยิงบอสไปเลย
เอ บอสเลยก็ได้มั้ง
เออยิงบอส เออเดี๋ยวท้ามูไปเดี๋ยวมันก็ตาย อืม เออ
ตัวนี้แม่งเป็นการ์เดียนเนี่ย บอส
อืม เออโล่เนี้ยผมมีแล้ว
มันเปิดพื้นอ่ะ
ได้โล่ ใช่โล่มาด้วยแหละ อักมาชื่ออักมา ออกเสียงเหมือนเราเลยนะอัคราม <laughs> ชื่อแทนเรา
อ๋อ เออว่ะเลสตอมเว้ย
เออ
ไอตัวนี้ใช่ไหมที่มันคุยกับไอ้นั่นน่ะ ตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มดากอนอ่ะ
เฮ้ย อันนั้นมันใช้เดาไม่ใช่เหรอ
ใช่ตัวนี้ป่ะอ๋อ
อันนั้นใช้เดาใช้เดาคนละตัว
ไอตัวนั้นน่าจะเป็นในตัวกัปตันแล้วมั้งใช่ป่ะ
เออนั่นใช้เดา
เฮ้ยท่าอะไรวะ
โอ้โห
คุณโอโม่กดไอ้นั่นกดแก้หมู่ เออนั่นแหละ
อ๋อเอ้ยโดนบิดดิ้งเหรอ
ระวังระวังระวัง
อ๋อเป็นท่าบิดดิ้ง พื้นนะมั้งเมื่อกี้ผมเหยียบพื้น
ชิวสแมัชเลยไม่มีทาง เฮ้ยปั่นนะปั่นนี่คือท่าอะไรวะ
เออ
มีปั่น
เออ
อันนี้สุ่มยิงสุ่มยิง แต่ถ้าเมื่อกี้เอาเบิร์กสกัดได้เพราะว่ามันไม่มีโล่นะ
อ๋อ
ไม่มีโล่ที่บอส เออบอสตัวแรก ตัวที่สองขอเป็นนักเวทสักทีปะ เสร็จแล้วแหละ
อ๋อยังไม่ได้ใช่ไหม ยังไม่ได้นักเวท
นักเวทมันง่าย ถ้ามีบอร์เดนอยู่อะนักเวทแม่งง่ายเลย
เหรอ อ๋อเออ อย่าเจอ
มันสกัดรัว
อย่าเจอสองบอสแล้วกัน
ๆเออ
ไอตัวกอบบินกับอะไรนะไม่งโหด
เออเบิร์กกับกัปตัน
เออ
มาพร้อมกัน ฮะ to boss today อ่ะ
อ้าวเหรอวันนี้อ่ะโอ้
อ้าว สองเบิร์กมีเบิร์กด้วยอันนี้
มีบอสวันนี้ด้วย เออ
ก็ต้องฆ่าเบิร์กก่อนงั้น
ใช่ ต้องฆ่าตัวกอบบินก่อน
เอา stun อีกแล้ว ปักเขาให้
เอาเนี่ยเจ๊จำวันได้เลย
เออ แต่มันต้องรีมูฟคอร์รัปชันในพวกนั้นอะ
อืม
คอร์รัปชันเยอะ
ใช่
อ๋อธนูอ่ะตัวอะไรวะ
อ่าตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อธนูธนู
<laughs> ใจนึกว่ามาสองบอส
เออ เอา
เมื่อกี้นี่คือแบบไอ้นี่แล้วนะแบบ คิดในใจแล้วตายแน่นอนอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้ยระวังระวังระวัง
ไอตัวนี้มันไม่เดินอ่ะใช่มันอยู่ตรงนั้นตลอด
เออ
เฮ้ย อ๋อมันสาดพิษไปที่ตรงนั้นด้วย แล้วมันสาดซะไกลเลยวะ
อ๋อ ท่อหรือเปล่ามันเป็นท่อไง
อ๋อ
แบบเป็นพิษขึ้นมาจากท่อหรือเปล่าใช่ป่ะ
อาจจะใช่
เออ ส่วนอันนี้เป็นไอ้นี่
ไปสกัดสกัด
แดเนโร
แล้วแม่งอยู่นี้ โอเค
นี่เซอร์วิสโปรของบอสเท่าไหร่อะ <laughs> เมื่อเทียบกับของเราอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ <laughs> ต้องดูตอนโดนอะเท่าไหร่
เออ มันไม่มีมอนเหรอ
<laughs> ใช่ อ๋อเนี่ยเปลี่ยนคอร์รัปชันคอร์รัปชัน3แล้ว
โอ้
คอร์รัปชันไล่
สกัดสกัด เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ระวังระวังอย่าเข้าไป เฮ้ยโอ้ระวังระวังนะนี่พายุพายุ
ตัวเลยมาโอ้อันนี้
พายุ
power หมดนะตัวนั้นอะชิปหายแล้ว
น่ะมันอยู่ตรงมาสเตอร์อะ
ต้องไล่
<laughs> ตายแล้วตายแล้วตายพอดี เออโอเค
เอ้า เปิดยังเปิดกล่องยัง บอส3คือตัวนี้ แต่บอส3มันง่าย
เออ สบายสบาย
Come on come on อุ้ยกดผิด
โอ้ลงมาลง มา
อุ้ยอะไรวะ
เวลิ่งอะไรสักอย่าง
อุ้ยปั่นเปล่าไม่ใช่วะ
เฮ้ย
ไม่ใช่รีเฟกใช่ไหม
เออใช่ใช่ ปั่นมันปั่นเหมือนดูดเราเข้าไปข้างในปะให้ใกล้มันตัวมันปะ
อ๋อ รีมูฟรีมูฟปึ๊บเออดีมาก น้อง tier 3แล้วมั้งงี้
เออ
เฮ้ยไอ้เคมา
เฮ้ยไอเคมา ดีเคไว้ดีเคไว้
เฮ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เฮ้ยไปไหนวะไอ้นั่นมันสุ่มเหรอ เอาไอ้เคล่วงมาแล้ว
อืม
เฮ้ยทำไมรอมาสเตอร์มันยืนนิ่งๆวะ
นะ
ไอ้รอมาสเตอร์มันยืนนิ่งๆ
อ๋อทรงผมเนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้ยปูออกมาอีกแล้วดึงไว้ดึงไว้
ตัวอะไรมาอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอมันเดินก่อน ดึงแล้วดึงแล้ว
แกนิ่งแล้วแกนิ่งแล้ว เอารับไป อ๋อ ถ้ามันขึ้นบัฟสีฟ้ามันจะเป็นโอกาสที่มันไปตีคนอื่นหรือเปล่าใช่ป่ะสุ่มป่ะ
อืม
หรือไงเมื่อกี้เห็นบัฟมันขึ้นแบบอะไรอย่างงี้
ไม่นะแต่ buff ฟ้ามันจะสุ่มยิง
อ๋อ
มันสุ่มยิงไอตัวเนี้ยคือ มาริเนอร์
เออ เออ
บอสตัวเนี้ย เป็นอาชีพมาริเนอร์
The East Wind ลมตะวันตก ตะวันตกตะวันออกเออ
ตัวอะไรมาอีกวะ แพะแพะ
แพ้
มานี่แพะมานี่ไอ้แพะมันเลือดน้อย
ไปได้ดิ
โอ้
เอลลี่
ฆ่าแบบว่า เฮ้ยระวัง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 
โอ้ยไม่ตีนี่หว่าโอ้ยสั้อง
Netflix Netflix ปางเรียบร้อย Netflix Netflix เรียบร้อย Netflix บอกกูโดน เฮ้ย stun stun stun
ตายแล้วจะ ตายแล้ว ตายแล้ว เอ้ยจะตายแล้ว
สู้เขาสู้เขาสู้เขานิดเดียวนิดเดียว พี่ก็ไม่หลบเลย Netflix อ่ะสวนอย่างนั้นแหละ
เออ ใช่
กาแบบตีตายก่อนหรือเปล่าหรือไง
เออ
Thank you
เปิดกล่องกัน
เปิดยังเปิดเลย เออน่าจะได้ดีนะรอบนี้
อืม ใช่ใช่ได้ดี ฉายามาแล้ว
มีอะไรวะ กางเกง515
เพื่อเดี๋ยวมันถามเสียสามเอา
คือสามีโหดนะ
เออ
อยากลองนะ
เออ
วันนะดู โอเค ตายอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เออลองดูได้เออ
เทียซ้ำ
ไอโกอาเคโอเค อาเคล็อกอย่าง วิกลี่อ่ะ
มันจะได้ดีดไงดีดโหดไง
อ๋อเฉพาะดีใช่ป่ะโอเค
เออดีด
ดีดีเออ
มันโหด
อืม ดีโทษว่ะ
แต่ก็คงอาจจะไม่จบแหละ
เออ
<laughs> ล็อกไม่ล็อกก็อาจจะไม่จบ
ใช่เออแต่ก็ยังดีมันไม่เจอสองตัวเออ
<laughs> เออ
ถ้าเจอสองตัวบอสสองตัวนี่โคตรโหดเลยนะ
ใช่ tier 3แต่เมื่อไหร่เจอแชมป์มันเละแน่นอน
เออ
แชมป์มัน stun นะแล้วก็ stun 2ทีด้วยปักปึ๊กอย่างนี้เลยนะ
<laughs>
ใบทั้งตี้เลยแหละ
อืม
ได้ดีดอ๋อดีมากเมื่อกี้ได้ดีด
ไม่พอ เออ
เวท
เออ
มินิ มูฟเกียร์เซก